สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า มีหลายๆคนถามยายพินว่ากำมะถัน กำมะถันที่ยายพินใส่ต้นไม้นะมันคืออะไร มันจะมีแบบมันมีสองสูตรยายพินก็จำไม่ได้ว่าสูตรอะไรมั่งนะแต่อันเนี้ย ไม่ได้มีค่าโฆษณานะมันไม่ได้มีค่าโฆษณาหรืออะไรนะ เดี๋ยวยายพินต้องบอกก่อนนะเพียงแต่ว่ายายพินไปซื้อมาใช้แล้วว่ามันแข็งแรงดีอ่ะเนี่ย มันจะเป็นเกล็ดๆเหมือนเม็ดมะเขือเรานะเห็นไหม เดี๋ยวยายพินปิดก่อนเดี๋ยวจะหาว่ายายพินโฆษณาอันนั้นเนาะมันจะผิดกฎเนาะนี่นะกำมะถันโบลอนธาตุกำมะถัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โบลอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้วิธีการใช้อ่ะจากที่ยายพินแยกหน่อต้นไม้มาจันประกายดาวมาอย่างขนาดนี้กระถางขนาดนี้ใช้เยอะไหมเนี่ยประมาณเนี้ยครึ่งช้อนกาแฟเราอ่ะช้อนกาแฟนะไม่ได้ช้อนกินข้าวนะมืออาจจะดำหน่อยเพราะยายพินคนทำสวนเนาะ หลายๆคนถามมาใช้เยอะไหมเนี่ยก็ใช้แค่นี้เนี่ยเนี่ยพอแยกมาแล้วล่ะแต่ยายพินจะไม่ได้ใส่เลยนะจะใส่ประมาณที่ว่า ต้นไม้สักสองอาทิตย์ไปแล้วหลังจากแยกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้ยายพินแยกยังไม่พอเดือนเลยจันประกายดาวเห็นไหม เขาก็แตกหน่อดีแล้วใบแข็งแรงแล้วจะไม่ค่อยเป็นโรคนะ เนี่ย เห็นไหมอันนี้ได้สองเดือนแล้วแยกมาสองเดือนจะประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าๆดูเนี่ยเพื่อนๆพ่อจ๋าแม่จ๋านับนะ อันนี้อันนี้น่าอาจจะเป็นหัวบอลหรือหัวอะไรที่หลงอยู่เนาะ เขาก็ขึ้นมาเพราะยายพินเปลี่ยนกระถางเพราะกระถางเก่าบ้านยายพินไม่ได้ใช้ไงกระถางเก่าดินเก่าที่เอาออกจากทิ้งจาก ก้นกระถางอะยายพินจะไปฟั่มฟั่มฟั่มรวมกันไว้แล้วก็จะเอากลับมาผสม ใบกำปูผสมกับมะพร้าวใช้ใหม่จ้ะ ดินเก่าอะดินเก่าไม่ได้ทิ้งนะดินก้นกระถางอะยายพินจะเอาเก็บไปตากแดดไว้แล้วก็เอามาใช้ใหม่นี่ต้นไม้เนี่ยหัวที่อยู่ข้างล่างเขาก็จะขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วดูน่ะต้นนี้น่ะ อันนี้แยกยังประมาณยังไม่ถึงเดือนนะเขาก็แตกสองยอดอย่างนี้แล้วใช่ไหมอันนี้จันประกายดาวกายนะเนี่ยเห็นไหมนะหนึ่งยอด สองยอด สามยอดจึงหลึงเนี่ยสามยอดอย่างนี้นะสี่ยอด เดี๋ยวกันหนึ่ง สองสาม สี่ สี่แล้วยายพินเห็นลิกลิกลิกติ๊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 กอีกอันหนึ่งสี่ยอดหรือห้ายอดแล้วอันเนี้ยเนี่ย หนึ่งยอดสองยอด เพลงดังอีกแล้วสาม สี่ยอด ห้ายอดทั้งอันนี้นี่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 หนึ่งสองสาม สี่ห้า เนี่ย เขาก็ให้หน่อดีอ่ะยายพินว่ามันทำให้ต้นไม้แข็งแรงสดใสนะอันนี้ไม้ไม่ได้อยู่ในตู้อบนะไม้คืออยู่ในในที่โล่งๆนะ ใช่ไหมเรามันมันอยู่ได้ทำให้ต้นไม้แข็งแรงอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโหยายพินแกโฆษณาให้เขาแต่มีแฟนคลับหลายๆคนถามยายพินว่า กำมะถันเป็นยังไงกำมะถันคือนี่จ้ะ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นเกล็ดๆแบบนี้เหมือนเม็ดมะเขือ แล้ว อ่ะหยิบของเขาก่อนเดี๋ยวจะหาว่าได้พินโฆษณาเขาอีกเนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเขียนไว้อยู่ว่าช่วยใช้ในพืชไร่ก็ได้นะ พืชไร่ประเภทมันสำปะหลังอะประเภทมันสำปะหลังไร่สับปะรดไร่ข้าวโพดอะไรก็ใช้ได้จ้ะใช้ไร่ละกิโล ไร่ละสามถึงห้ากิโลกรัมเนี่ย หว่านครั้งระยะ เริ่มเพาะปลูกหรือหรือหลังปลูกแล้วไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งเดือนอันนี้ใช้คือตอนเริ่มต้นจ้ะอันนี้เขาสารอาหารพวกนี้เขาก็จะค่อยปลดปล่อยปลดปล่อยไปทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อยทีละนิดอ่ะ อย่างสมมติว่าเพื่อนๆเตรียมดินปลูกข้าวโพดก็น่าจะหยอดพร้อมเม็ดพันธุ์เลยก็ถ้าจะดีเนี่ยเนาะ เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าใช้ได้ใน ในไร่ข้าวโพดข้าวกว้างอะไรนั่นน่ะที่พืชไร่พืชสวนน่ะ ได้หมดจ้ะ แต่นี้ยายพินลองเอามาใช้แล้วไม่ได้ลองเอามาใช้เห็นเขาใช้แล้วมันดียายพินก็เลยเอาลองมาใช้มั่งมันก็ดีจริงจ้ะ เร่งสีเร่งสีเร่งหวานเร่งแตกกับแตกกอ เร่งทุกอย่างเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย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 ไอ้ประเภทเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ที่ยายพินบอกอยู่เนี่ยอันนี้ยายพินเอาผสมไปไปกับไอ้นี่เลยนะจำได้เนาะที่ค้าไปกับดินน่ะ เนี่ย แล้วดูนางสวาหะดูสีเนี่ย ต้องขอบอกก่อนว่ายายพินไม่ได้มีโฆษณานะแต่ว่าใช้แล้วดีจริงเนี่ยดู นางสวาหะต้นเล็กๆนะที่ยายพินใช้แล้วนะ สีเขาจะแจ่มมากอะต้นไม้อะ ถ้าใครจะใช้ก็ search หาเอานะ search หาเอากำมะถันกำมะถันหรือว่าทักมาถามยายพินได้จ้ะศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ จ้ะ ก็ก็อยากให้ลองใช้กันดูแหละเนาะ เผื่อว่าต้นไม้อะไรอะไรมันจะดีขึ้นแล้วถามว่าต้นไม้สวนยายพินมันมันทำไมอย่างนั้นอันที่เปลี่ยนดินแล้วคือหายแล้วนะเพราะว่าไม้ของยายพินมันโดนไรแดงลงเนาะ อันที่เปลี่ยนดินแล้วก็คือหายสวยงามสดใสสวยงามจ้ะแต่ที่อันยังไม่ได้เปลี่ยนดินคือดินมันแน่นดินมันเสียพอโดนไรแดงปุ๊บดินต้นไม้ดินมันจะเสียจ้ะ มันก็จะชำรุดทรุดโทรมหน่อยนึง นั่นแหละ ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็เลยอยากให้เพื่อนๆรู้เนาะ วิธีการใส่แค่นี้แหละ เพราะว่า ยายพินก็อยากให้พ่อจ๋าแม่จ๋าที่ทำไปแล้วมันได้ผลดีอะเนาะ รากหญ้าอย่างเราอะทำอะไรไปแล้วเราวันมันมันคือการลงทุนจ้ะ มันคือการลงทุนถ้าพลาดแล้วเราก็พลาดเลยจ้ะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาใช้ระยะเวลาการทำเกษตรแต่มันหลายเดือนสามสี่เดือนเนาะแล้วก็ปีหนึ่งเราก็ได้ทำครั้งเดียวนะเกษตรกรอย่างเราปีหนึ่งมีโอกาสครั้งเดียวนะถ้าครั้งเดียวเราฉวยไว้ไม่ได้อะก็คือว่า เราต้องหยุดจ้ะ เออ ถ้าหนึ่งภายในหนึ่งปีเนี่ยเราไม่สามารถ นั่นได้อะเราไม่สามารถจะรักษาให้ได้ผลประโยชน์ได้ไม่สามารถทำให้ผลประโยชน์ได้ให้ไม่สามารถทำให้มีผลประโยชน์ได้ก็คือว่าเราจะ ฟรีไปเลยจ้ะอย่างคนที่ทำงานมีเงินเดือนเนี่ยเขาก็จะถึงเดือนเขาก็ออกทีถึงเดือนเขาก็ออกทีสิ้นปีมีโบนัสใช่ไหมแต่เราเกษตรกรอย่างเราอ่ะ สามสี่เดือนน่ะเราถึงจะได้มีโอกาสทำทีนึงแล้วเราก็ว่างไปเป็นปีใช่ไหมล่ะปีนึงเราจะได้ครั้งเดียวถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนี่ยายพินก็เลยว่า เดี๋ยวลองมาแบ่งปันให้พ่อจ๋าแม่จ๋าดูเนาะ เผื่อพ่อจ๋าแม่จ๋าจะใช้มั่งอะไรมั่งเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องติดนี่นะไม่ต้องว่าเชื่อยายพินนะ เนาะ แค่ใครอยากใช้ก็ใช้ใครอยากทำก็ทำนี่ยายพินก็กินข้าวกินยาละ ให้ยังไงเดี๋ยว ขอยายพินทำงานก่อนนะจ๊ะ อืม นี่ก็อาชีพอีกอาชีพหนึ่งของยายพินเหมือนกัน <laughs> ปลูกต้นไม้ถ้าใครสนใจทักใครอยากได้จันประกายดาวก็ทักมานะ จันประดาวจันประกาวชันประกาจันปักเสน่ห์จันประกายดาวสวยๆอย่างเงี้ยนี่มันก็อาชีพของยายพินอีกอาชีพหนึ่ง นี่สี่ห้ายอดและสองเดือนจากจาก จากยอดเดียวนะเริ่มมาเป็นสองยอดแล้วเนี่ยพอเขาขึ้นใบปุ๊บเขาก็จะแตกแซมออกข้างข้างข้างจ้ะหนึ่งใบก็หนึ่งยอดหนึ่งใบก็หนึ่งยอด ต้นใหญ่สวยมากเลยนะทำไมไม่ให้ดูล่ะไม่เอาอะ ยกบ่อยแล้วช้ำจ้ะนั้นเดี๋ยวยายพินขอสวัสดีก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะคลิปหน้าจ้ะ